ไซอิ๋วดูที่ว่าเรือหนองคาย
โอ้
เอาละ ท่านผู้ชมท่านผู้เกียรติครับรอบชิงชนะเลิศเรือประเภทขอไข่ดูที่ว่าเรือดังเรือนี้จากหนองคายแม่น้ำสีสองหาดนะสิงห์สองหาดเจอกับใครไม่เจอมาเจอเรือดีจากหนองบัวทองแม่น้ำเถอะพระบุตรไซอิ๋วเทพบุตรไซอิ๋วร่องน้ำเงินเรือไซอิ๋วร่องน้ำเงินที่หมายมั่นปั้นมือบอกว่าจะเข้ามาชิงแต่ว่าดันมาชิงถ้วยขอไว้ดันมาชิงถ้วยขอแต่ว่าไซอิ๋วบอกว่าจะขอถ้วยขอกับหนองบัวทองจะทำได้หรือไม่ได้
เอาละไว้ได้ไม่ได้นะครับประเภทถ้วยขอในช่วงกลางนี้ไปนะครับเทพบุตรไซอิ๋วไล่เบียดกับทางด้านสิงห์สองหาดล่องน้ำแดงสิงห์สองหาดไล่เบียดไล่ดิเทพบุตรไซอิ๋วจะหนีไหวไม่ไหวจะหนีได้ไม่ได้เพราะว่าถูกทางด้านสิงห์สองหาดล่องน้ำแดงเบียดแล้วเบียดแล้วเบียดแล้วเทพบุตรไซอิ๋วจะหนีได้หรือไม่ได้
เอาเลยยังดูไม่ออกบอกไม่ได้หัวเรือกลับมาเท่ากันสมัยเจอดูที่ว่าไซอิ๋วไซอิ๋วยังตั้งหน้าตั้งตายังตั้งหน้าตั้งตาสับมาไซอิ๋วยังตั้งหน้าตั้งตาสับมาแต่ว่าสองหาจริงมาสองหาจริงมาไซอิ๋วสองหาไซอิ๋ว
ไซอิ๋ว
สองหา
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 ไซอิ๋ว
เข้าเส้นชัย
โอ้โหเรียกว่าคู่นี้สูสีกันซะเหลือเกินครับทั้งสองทีมครับไม่ว่าจะเป็นเรือ สิงห์สองหาดแล้วก็เทพบุตรไซอิ๋วนะครับผลปรากฏออกมาว่า ธงสี ธงสีน้ำเงินครับโบกสะบัดขึ้นสู่ยอดเสาเป็นทางด้านของเทพบุตรไซอิ๋วครับผม
แสดงความยินดี